สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดู ผลจาก การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่านาย่า แอตโต้นะครับ เรามาดูว่า ผลผลิตตอนนี้ มันเขียวมันงามได้ ประทับใจของผู้ที่ได้ใช้แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ มันสำปะหลังแปลงนี้จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ใบมันจะ ไม่งามแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะออกใบเหลืองๆหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ ฝนมันค่อนข้างจะทิ้งช่วงนะครับ แต่พอหลังจากที่ใช้นาย่า แอตโต้ไปก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เพียงไม่กี่วันเองนะครับ แล้วนอกจากการใช้ผลิตภัณฑ์นาย่า แอตโต้กับสวนมันสำปะหลังแล้วผมอยากให้ติดตามมาดูตรงนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่อยู่แปลงใกล้ๆกันเนี่ยนะครับเป็น แปลงของข้าวโพดนะครับ เป็นแปลงของข้าวโพด ซึ่งอยากจะบอกว่าแปลงนี้นะครับ หลังจากที่ใช้นาย่า แอตโต้ไปเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่ามันประทับใจสุดๆเลยคนที่ใช้เนี่ยนะครับ ประทับใจนาย่า แอตโต้เนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ถัดกันไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พามาเดินมาชมกันด้วยกันเลยนะครับว่า อีกแปลงหนึ่งที่มันเป็นอ้อยเนี่ย มันจะงามขนาดไหนนะครับ ลองมาดูหลังจากที่เขาใช้นาย่า แอตโต้เนี่ย เดินเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับเนี่ยใช้นาย่า แอตโต้เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น อ้อยนะครับ อย่างที่ ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะจะมีทั้งมันมีทั้งข้าวโพดแล้วก็มีทั้งอ้อยเนี่ยที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของนาย่า แอตโต้แล้ว เจ้าของไร่ที่เนี่ยเขาประทับใจมากแล้วก็ ขอให้มาดูหน่อยว่าเป็นยังไงก็เลยมาติดตามนะครับ มาติดตามดูผลจากการใช้ว่า หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมถึงแบบ ใช้แล้วต้องใช้ซ้ำอีกนะครับ นี่มันเป็นความประทับใจของผู้ที่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็อยากให้ ได้มาดูของจริงกันยังเลย อย่างผมเองก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอหลังจากที่ใช้นาย่า แอตโต้แล้วนะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์นาย่า แอตโต้ สำหรับพืชทุกชนิดเลยนะครับ ใช้ได้